คุณจะไม่ต่างจากมิจฉาชีพ
อืม
มือใหม่ทำยังไงให้เพจเติบโตได้แบบก้าวกระโดดภายใน สาม เดือน อันที่หนึ่งนะคะทุกคน
อืม
value content คืออะไร คอนเทนต์ที่ให้คุณค่า
จริง นี่คือ key เลยนะทุกคนแปดสิบสิบห้าห้าไปครับ
แปดสิบสิบห้าห้าคืออะไร ยุคนี้ถ้าคุณไม่ทำเพจแปดสิบสิบห้าห้านะ คุณจะไม่ต่างจากมิจฉาชีพในเพจของคุณเนี่ย
อืม
ให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคอนเทนต์ที่ให้คุณค่า
ครับ
ที่เป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้
อืม
ที่เป็นคอนเทนต์ที่ให้วิธีการแก้ปัญหา เป็นห้องสมุดให้กับลูกค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือรีวิว testimonial ก็ลูกค้าใช้แล้วเขาเกิดผลยังไง อันนี้แหละรีวิว testimonial ที่เขาบอกกันน่ะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคุณโพสต์ขาย คือคุณขาย
จริงครับ
เพิ่มความน่าเชื่อถือ คุณต้องปิดคำถามเขาให้ได้อะเขาต้องถามคุณอยู่แล้วว่า ขี้โม้ปะเนี่ย มาสอนเหรอ เอาตัวยังไม่รอดหรือเปล่าเนี่ย คุณทำได้เหรอ แล้วคุณเป็นแบบนั้นเหรอ ไม่พูดมากละ
นี่
ด้านซ้าย